จะเป็นรูขุมขนกว้างแล้วก็คือสิวอะไรพวกเนี้ยจะเยอะมาก แล้วคุณหมอก็เลยแนะนำให้เราเนี่ยฉีดตัว Natural Glow นะคะ ซึ่งจะช่วยลดรูขุมขนแล้วก็แต่งหน้าติดทนมากขึ้น ซึ่งคุณหมอบอกว่าตัวเนี้ยฉีด1ครั้งอะเทียบเท่ากับการทาครีมหน้า 100 ครั้ง นี่คือผลลัพธ์1เดือน ทุกคนดูดิคือแบบตัวผดตัวสิวอันเนี้ยเพิ่งขึ้นนะเพิ่งขึ้นแล้วก็คือหายไวมากแล้วตัวรูขุมขนก็คือน้อยลงกว่าตอนแรกที่แบบยังไม่ได้ฉีดเยอะมาก
แต่มันไม่พอค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าอยากให้เป๊ะปังกว่านี้เนี่ยต้องมาเติม Korean Boost คุณหมอบอกว่าถ้าทำคู่กันนะคะ จะผิวเปล่งปลั่งแล้วก็ดูมีออร่ามากเลย
ผลลัพธ์ที่มันได้ทำออกมาคือแบบทุกคนอันนี้คือ 2 อาทิตย์นะคะ คือหน้าแบบวาว glow คือเห็นชัดมากก็คือในช่วงบริเวณรูขุมขนตรงหน้าแก้มนี้กับหน้าผากนะคะ เพราะว่าแกมเป็นคนแต่งหน้าทุกวันนอนดึกดื่มน้ำน้อย ซึ่งตัวนี้เห็นผลไวแล้วก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับหลายๆ คนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ
หาที่ไหนไม่ได้นะคะ สูตรนี้บอกก่อน ถ้าอยากเป๊ะอยากปังมาที่ใจรักนะคะ